สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องเล็กๆที่ตั้งใจแบ่งปันแนวทางตัวเลขจากข้อมูลและสถิติต่างๆเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ของทุกสัปดาห์นะคะ ใครที่แวะมาใหม่ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆ วันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูเลขเด่นประจำงวดนี้ แอดขอพาทุกท่านย้อนไปดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมาหมายเลขที่ออกคือ เจ็ด สอง แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สามตัวบนออก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สองตัวบน หนึ่ง หนึ่ง นะคะ แต่ว่า สองตัวล่างออก แปด ห้า นะคะ แต่ถ้าเราดูจากผลรางวัลของกลุ่มเลข หก ตัวนะคะ สองตัวล่างจะเป็น เจ็ด สอง นะคะ ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่างวดที่แล้วแนวทางที่แอดเน้นไว้ให้ก็คือเลขเด่น แปด และรอง เก้า นะคะ ซึ่งแนวทางของการวิเคราะห์เลขเด่น แปด นะคะ อันนี้ไปตรงกับ สอง ตัวล่างของกลุ่มเลข สี่ ตัวนะคะ เนื่องจากผลรางวัลออก แปด ห้า นะคะ แต่ว่าในส่วนของเลขรองและในส่วนของกลุ่มเลขเจาะทั้งกลุ่มเลข สาม ตัวที่แอดให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็พลาดหมดนะคะ ก็โอเคยอมรับค่ะว่าพลาดต่อเนื่องกันมา ก็ค่อนข้างจะหลายงวดแล้วนะคะ ใครที่ติดตามแนวทางแล้วผลไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ แอดต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันแอดเองก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ทุกกำลังใจจากแฟนๆนะคะ ที่ยังอยู่ชมรับติดตาม ที่ยังติดตามกันมานะคะ แม้ว่าโอเคแนวทางอาจจะมีคาดเคลื่อนกันไปบ้าง แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณจริงๆค่ะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ การใช้วิจารณญาณจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ แอดขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเลขที่แอดนำเสนอทุกครั้งเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและพิจารณาอย่างมีสตินะคะ และบางทีมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคนประกอบกันไปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้มีแรงใจทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันกันต่อไปนะคะ และถ้าเพื่อนๆรับชมคลิปจนจบโดยไม่กดข้ามโฆษณา เป็นอีกหนึ่งน้ำใจที่สำคัญมากนะคะ แอดจะได้เออมีกำลังใจในการต่อยอดในการพัฒนาแนวทาง เพื่อนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เราเข้าสู่หน้าฝนกันแล้ว ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกกันแทบทุกวันนะคะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ใครที่ไม่สบาย แอดขอเป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางนะคะว่าแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีตัวเลขอะไรและมีแนวทางอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ